จะใช้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ถึงการจัดงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีอย่างยิ่งใหญ่ให้กับชาวไทยทั้งประเทศได้เห็นกันครับ
ค่ะและเรียนเชิญ
นี่คือศักยภาพและความร่วมแรงร่วมใจของชาวอุดรธานีครับ
ค่ะเรียนเชิญช่างภาพสื่อมวลชนค่ะร่วมบันทึกภาพแห่งความประทับใจนี้นะคะเราต้องการให้ได้ภาพพลุที่เฉลิมฉลองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่างภาพบันทึกภาพได้เลยค่ะ งานของเรามี 12 วันนะคะคุณกรณ์
ใช่ครับแต่ละวันนั้นทุกๆเวทีที่กระจายกันอยู่ทั่วทุ่งศรีเมืองก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจสลับสับเปลี่ยนสร้างความบันเทิงให้กับทุกๆท่านครับ ครับขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านด้านบนเวทีครับโอกาสนี้นะครับยังขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีอยู่ต่อด้านบนเวทีเพื่อ